ด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 นะคะก็มีการสั่งปรับเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยของด่านความมั่นคงหลังมีการเพ่งเล็งนะคะว่ามีรถและก็ป้ายทะเบียนรถที่มีการถูกโจรกรรมในพื้นที่ โดยทางด้านพลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ค่ะเปิดเผยถึงกรณีที่รถจักรยานยนต์นะคะถูกโจรกรรมมากในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าในเรื่องของรถจักรยานยนต์หายปัจจุบันถือเป็นเรื่องปกติค่ะทางตำรวจก็มีมาตรการในการติดตามที่หายกว่า 60% สามารถตามคืนกลับมาได้ที่หายและยืนยันว่าไปอยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงก็มีซึ่งก็กำลังสืบสวนกันอยู่พร้อมกับแจ้งเตือนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนทราบและก็เฝ้าระวังโดยที่หายแล้วก็มองว่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มผู้ก่อการร้ายก็คือ4อำเภอของจังหวัดสงขลาแต่ทั้งนี้รถจักรยานยนต์ก็สามารถวิ่งไปได้ทุกที่นะคะก็มีการแจ้งเตือนว่าในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างและก็ตอนบนก็จะต้องระมัดระวัง ขณะที่ในภาพรวมถึงแม้ว่าในเรื่องของความมั่นคงนะคะจะลดลงแต่ก็ไม่อยากให้ทุกภาคส่วนประมาทเน้นย้ำค่ะว่าจะต้องตรวจอยู่ในทุกพื้นที่ว่ามีสิ่งแปลกปลอมมีคนเข้ามาอยู่อาศัยอย่างผิดปกติหรือไม่ซึ่งหลังโควิดก็มีการเพิ่มมาตรการด้านความปลอดภัยในเรื่องทรัพย์สินในเรื่องของความมั่นคงและก็เรื่องอาชญากรรมมากขึ้น ทางนี้จากข้อมูลหน่วยงานความมั่นคงก็มีการแจ้งเตือนนะคะว่าให้หน่วยกำลังในพื้นที่เฝ้าระวังนะคะการก่อเหตุด้วยยานพาหนะหมั่นตรวจสอบรถจักรยานยนต์และก็รถตามป้ายทะเบียนต่างๆที่ได้มีการส่งหมายเลขไปให้กับด่านความมั่นคงในแต่ละพื้นที่นะคะเพื่อจะได้ช่วยกันดูและก็สอดส่องหากมีการพบเห็นว่ามีรถจอดอย่างผิดปกติจะได้รีบแจ้งเจ้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงให้เข้าไปตรวจสอบค่ะ